เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับผมคลีนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา สอนเปลี่ยน ธีม Google นะครับจากตอนแรกธีมมันจะเป็นแบบ Google แบบไม่มีอะไรแบบ Google ว่างเปล่านะครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นของ Razer นะครับผมโอเค แล้วผมก็จะ สอนเปลี่ยนนะครับ โอเค สิ่งแรกครับต้องทำก็คือกดมาตรงนี้สำเนียงนี้ แล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับ และ กดที่ ดูธีมครับ โอเค ครับ แล้วก็ สมมติคุณอยากได้ธีมอะไรคุณก็เขียนไปเลยนะครับ สมมติอยากได้ธีมอนิเมะนะครับ โอเค จัดไป เขียนไป AIAND อนิเมะกดปั๊บ นี่ครับ อนิเมะก็ขึ้นมานะครับ ก็เลือกได้เลยครับว่าจะเอาธีมไหน สมมติผมจะเอาธีมไหนดีวะ ธีมนี้ก็ได้ครับ กดเพิ่มลงครับ แล้ว Google ก็จะทำการติดตั้งให้เองนะครับ นี่ครับ Google ก็ทำการติดตั้งไป นะครับ สมมติใครจะเอาของ Razer ก็พิมพ์ไป Razer นะครับ โอเค นี่ก็จะขึ้นมาของผมอันนี้ใช่ไหม เขียบลองติดตั้งแป๊บหนึ่ง <coughs> กี่ MB วะเนี่ย โอเค อย่ารอช้าเรามาที่ตรงนี้ต่อครับ Google นะครับ เราจะมาสอนสร้างกันบ้างนะครับ อันนี้กดยกเลิกไปเลย เอ้ยอย่าเพิ่งยกเลิกดีกว่า ให้ท่านผู้ชมดูก่อน กี่ MB วะเนี่ย เอานี่ไงครับลองนะปั๊บ ขอดูว่ามันจะรี Google หนึ่งครั้งนะครับ มา มันจะรีเองครับ นี่ค้างละค้างละ นั่นแหละรีแล้วครับ Google จะไม่ตอบสนองนะครับ นี่ครับเปลี่ยนแล้ว ให้เขา กดดูนะครับ นี่ไงเปลี่ยนแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนกลับมาเดิมนะครับ เคียบส่วนที่ใครที่จะแบบสร้างธีมเองนะครับ อันนี้กดกาไปก็ได้ครับถ้าคุณจะเอาธีมนี้แต่ผมก็กดเลิกทำดีกว่าขี้เกียจทำ เดี๋ยวก็ไปทำ Razer เหมือนเดิมนี่ไงมาแล้ว เคียบแล้วก็มาที่เขียนนี่เห็นว่าสร้างธีมครับ สร้างธีม กดเข้าไป กดสร้างธีม ไม่ครับ ตอนแรกมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดก่อนนะ ก็ดาวน์โหลดไปครับ พอขึ้นแอปมาอย่างนี้นะครับ ให้กดเปิดแอป แล้วกดเริ่มสร้างธีมกดอัปโหลดภาพถ่าย แล้วก็หาอัปโหลดภาพมา ภาพไหนดีนะ ผมเอาภาพนี้กด ไปครับ โอเค พอขั้นตอนแรกเสร็จใช่ไหมครับไปขั้นตอน2ก็คือเพิ่มสีแท็กนะครับโอเคผมจะเพิ่มเข้าไป สมมติผมจะเอาสีดำใส่สีดำลงไป โอเคครับแล้วก็ ขอบเส้นนะครับผมจะใส่เป็นสี นี้นะครับผมเป็นคนชอบสีดำ ไม่ใช่ชอบดำนี่ครับ อย่างนี้นะครับ สมมติผมจะเอาแท็กสีเขียวก็ใส่ ไปนะครับแต่ว่าผมจะทำให้มันเข้ากับไฟ ต้องสีดำนะครับโอเคจัดไป กดปิดไปนะครับแค่นี้ครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วนี่ครับกดหมดตัวอย่างครับสามารถจะได้ ไปขั้นตอนที่3ทีมของคุณชื่อ dx จุด channel ได้ dx เดี๋ยวกดสร้างทีม กดสร้างทีมของฉัน กดดำเนินการต่อ รอสักครู่นะครับ Google จะทำการติดให้กดเพิ่มทีม เรียบร้อยกดดู นี่นะครับ แค่นี้นะครับแต่ว่าผมชอบของลาเซอร์นะครับ ก็เลยทำของลาเซอร์นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมก็ มีเรื่องจะบอกแค่นี้นะครับ หากใครชอบใจก็ อย่าลืม อะไรวะเนี่ย อ๋ออะตอมเมื่อกี้เสียง ครับหากใครชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับผม สองรายการหนึ่งก็ ล้างไปเลย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ